สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับ โปรเจกต์ที่ทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เคยทำมา ก็นานอยู่พอสมควรครับ ก็แต่ไม่ได้ใช้งานคือว่า ทำแล้วแต่เปลี่ยนไปทำแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้เอามาใช้งานจริง แต่จะมาพูดถึงเนื้อหาที่เคยทำความยากง่ายนะครับ ก็เราจะมาพูดถึงอยู่ 3 ส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นวงจร แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็เป็นโค้ดการใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นการทดลองจริงนะครับ ก็ในส่วนแรกเลยนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับ ก็จะใช้ เป็นวงจรครับ ก็จะใช้เบรกเกอร์ แล้วก็ power supply นะครับ เป็นแหล่งจ่าย ที่ป้อนเข้ามานะครับ power supply ตัวนี้ก็จะเป็น power supply 120 วัตต์นะครับ 10 แอมป์ แล้วก็จะมี step down ครับ 2 ตัว ตัวนี้ก็จะมี LCD ขึ้นนะครับ เป็นแรงดันโชว์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น USB แปลงนะครับ step down เหลือ 2 แอมป์ ตัวนี้ก็จะเป็น 5 แอมป์ครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะครับ 12 โวลต์ ว่าแต่ตัว step down ของเรา step down เหลือ 5 โวลต์นะครับ ก็ ตัววัดเซ็นเซอร์ก็จะวัดอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เซ็นเซอร์ 3 ตัวนะครับ อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ ก็คือว่าการประยุกต์ใช้ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไฟ 3 เฟสหรือว่า 1 เฟสก็ได้ครับ แต่ตัวที่ผมทำนี่ก็จะเป็นไฟ 3 เฟส แต่ที่เห็นนะครับ คือแบบเป็นการจำลองนะครับ เป็นการทดลองเฉยๆ แต่จริงๆ คือ step down นี่คืออาจจะแยกเป็นตัวใครตัวมันเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ขึ้นของแต่ละคนที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้งาน นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวประมวลผลนะครับ ก็จะใช้เป็น Arduino นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ Micro USB ก็จะเห็นพอร์ตนะครับ เป็นพอร์ต Micro USB นะครับ ก็จะเป็น ต่างกับตัวเก่านะครับ ที่เป็น Arduino Uno R3 ที่เป็นพอร์ตที่มันตัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่กว่านี้ ตัวนั้นก็จะ ใช้งานยากกว่านะครับ พอร์ต แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับที่จะใช้ แต่ในส่วนที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นจอแสดงผลนะครับ LCD ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนที่ส่งสัญญาณนะครับ รับสัญญาณส่งสัญญาณ ตัวนี้ก็จะใช้ GSM module นะครับ 900A เดี๋ยวก็ ตัวนี้นะครับ แต่ละ การต่อใช้งานนะครับ ก็จะมีวิธีการต่อใช้งานก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับต่างๆของ Google ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวต่อยังไงอะไรยังไงนะครับ ส่วนของผมก็จะทำไว้แล้วนะครับ ก็ ถ้าดูตามของผมก็สามารถต่อใช้งานได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนโค้ดอีกทีหนึ่ง ครับ ในส่วนของตัวโค้ดนะครับ ก็จะมีตัว Library นะครับของ sim900 นะครับ แล้วก็ sms ครับ แล้วก็การโทร ตัวนี้นะครับก็ถ้าเอาไปใช้งานนะครับ ก็จะมีแก้ไขอยู่ไม่กี่ส่วนนะครับ อันนี้คือเป็นการรวม ของแต่ละ Library นะครับ ก็จะมี LCD ด้วยอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็จะมาเป็นแบบ Library เลย ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของ โค้ดของ GSM Module นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเบอร์นะครับ ตรงนี้ แค่ตรงนี้นะครับ ตรงศูนย์ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 0063 นะครับ 901 แต่ตัวนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องใส่เลข0นะครับ ก็คือเอาเบอร์เรามาใส่ได้เลย ในส่วนของโค้ดตัวนี้ และในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของแรงดันนะครับ แรงดันเฟส 1 2 3 โฟลต์นี่จะเป็นทศนิยมนะครับ จำนวนนี้จะเป็นจำนวนเต็ม โฟลต์จะเป็นทศนิยม ก็จะมีเฟส 1 เฟส 2 แล้วก็เฟส 3ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการแสดงสถานะ ที่จอ LCD นะครับ ก็จะมี เฟส 1 2 3 แรงดันเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อความนะครับ นี่เป็นเบอร์ที่เราจะให้ส่งข้อความเข้าไปหา และอันนี้จะเป็นสถานะนะครับ ว่าข้อความขึ้นว่าเฟสไหน ส่งไปเบอร์อะไร นะครับ อันนี้ก็คือว่าที่ส่งไปเบอร์นี้บอกว่าเฟส 1ดับนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เบอร์ไหนบอกว่าเฟสอะไรดับ เฟส 2ดับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ส่งไปแล้วบอกเฟส 3ดับนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขว่าถ้าแรงดันเท่ากับ0นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน value 0 ก็ มันจะอยู่ในส่วนของแรงดันที่เราวัดตอนเริ่มต้นนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนที่3นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การโทรเข้ามือถือนะครับ ว่าเราต้องการให้โทรเข้าไปที่เบอร์อะไรนะครับ ส่วนของเบอร์มือถือนะครับ ก็แต่ละเบอร์ก็ขึ้นอยู่ เนี่ยครับ ให้เราแก้ไขเหมือนตอนแรกนะครับ แต่ตัวนี้จะต่างกันก็คือว่า ให้เราเอาเบอร์นะครับ ใส่เข้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่แค่6390นะครับ ก็คือว่า0ตัวหน้าใส่ไปด้วยนะครับ ก็ใส่เต็มไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการโทรแล้วก็ sms นะครับ ก็จากที่เห็นในโค้ดนะครับ ก็ถ้า อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะครับ if ถ้าอันนี้ผมกำหนดให้ตัวนี้ครับ เป็นแรงดันที่วัดได้ ถ้ามันวัดได้เป็นเท่ากับ0ก็จะให้มันทำตามเงื่อนไขถัดไปนะครับ ก็คือให้โทรออก พอโทรออกเสร็จก็จะให้โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้ส่งข้อความ ไปที่เบอร์นี้เหมือนกัน ส่งข้อความว่าอัปเดตเฟส1นะครับ ก็ในส่วนของโค้ดใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ เราก็จะมีวิดีโอนะครับ ให้ดูในส่วนท้ายนะครับ ว่าการใช้งานเป็นแบบไหน สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ แล้วแต่ความถนัด
นี่เป็นการทดลองชุดวัดไฟฟ้า3เฟสนะครับ ว่า แต่ละเฟสจะมีไฟหรือเปล่า ถ้าเฟสไหนไม่มีไฟก็จะให้ทำการโทรเข้าไปหาเบอร์มือถือของเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น sms ด้วย ว่าถ้าเฟสนี้ดับก็จะส่ง sms ไปบอกว่าเฟส1หรือเฟส2เฟส3ดับ แต่การโทรจะสามารถโทรไปบอกได้อย่างเดียวว่าไฟฟ้าที่เสาหม้อแปลงไหนดับ แต่ไม่สามารถบอกเฟสได้ ตัว sms ตัวนี้ก็จะมีข้อดีที่ว่าสามารถบอกเฟสได้ว่าเฟสไหนดับ นะครับ ก็จะเป็นชุดสาธิตชุดนี้ ก็ตอนนี้เฟส1นะครับ อันนี้เราวัดไฟแปลงเป็นไฟ DC เฟส1ก็5โวลต์ เฟส2 5โวลต์นะครับ เฟส3 4.9 อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะทำการชุดทดลอง เซ็นเซอร์3ตัว ตอนนี้เราก็จะให้ เซ็นเซอร์ตัวแรกนะครับ ตัวที่1เราก็จะดึงสายที่ใช้ไฟออกครับ ดึงออกไป เราก็จะพบสถานะว่าเฟส1วัดไฟได้ 0.0 โวลต์นะครับ โทรมาที่เบอร์นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ มันจะ delay ช้าไป เนื่องจากว่าผมตั้ง delay ช้านะครับ ก็เดี๋ยวไปแก้อีกที แล้วก็จะมี sms ส่งมา ด้วย นะครับ แล้วก็ประมาณอีก 15 นาทีก็จะทำการส่ง sms มาอีกครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวต่อไปเป็นการสาธิตเฟสที่2เฟสแรกเราเสียบไฟไปก่อน โอเค ไฟมาแล้ว ต่อมาเป็นเฟสที่2นะครับ เฟสที่2ทำการดึงไฟออก ก็รอสักแป๊บนะครับ โอเค ปรากฏว่าเฟสที่2วัดไฟได้ 0.0 แล้ว ตอนนี้ ข้อความเข้าก่อนโทรมา ตอนนี้โทรสถานะโทรบอกว่า sms ก็บอกว่าเฟส2 outage เฟส2ก็คือเฟส2ดับ แต่การโทรก็จะ delay ไปสักนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอดูก่อนว่าจะโทรมา ตอนไหน เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ delay มาแล้ว โทรมาแล้ว อันนี้ก็จะประมาณไม่กี่นาทีก็จะ โทรมาอีกรอบหนึ่งให้เราวางสายไป ข้อความชุดที่2ส่งมานะครับ outage phase 2โอเค เดี๋ยว sms เปลืองตัง ปิดไว้ก่อน เสียบไว้เหมือนเดิม โอเค ต่อมาเป็นเฟสที่3โอเค ดูที่หน้าจอนะครับ ก็มันจะมีช่วงเวลาที่ delay ระหว่าง โทรกับ sms นิดหน่อย อยู่ที่เราตั้งด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อยู่เป็นที่ระบบ โอเค สถานะออกเฟส3ดับนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอให้ โทรมาแจ้งเตือน หรือว่าเราดูในจอ Serial Monitor นะครับ ก็จะพบว่า แสงเยอะไป โอเค ฐานะ 0.0 นะครับ ให้คอ ครับ ก็โปรเจกต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมันโทรมาเปลืองตังก็ เสียบไว้เหมือนเดิม ชุดเทส ก่อนใช้งานจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวไฟก็จะมา โอเค ครับ สถานะไฟมา ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ
หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ